โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 1 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านหนองบัว ตำบลเขวาทุ่ง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนบ้านเขวาทุ่งเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 128 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน อยู่ภายใต้การบริหารงานของนายวุฒิพงษ์ มุสิกพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง การศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง ปีการศึกษา 2567 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเขวาทุ่งเปิดทำการสอนในระดับปฐมวัยจำนวน 2 ห้องเรียน ประกอบด้วยระดับชั้นอนุบาล 2 จำนวน 12 คน และระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวน 12 คน ครูปฐมวัยจำนวน 2 คน ได้แก่ นางสุกัญญา กาบพายสงฆ์ ตำแหน่งครู และนางธนพร ปัญญาวงศ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ การดำเนินงานจัดการศึกษาปฐมวัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง ปีการศึกษา 2567 ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารมีความเป็นผู้นำ สามารถบริหารงานวิชาการปฐมวัย และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการเลือกจัดครูที่มีวุฒิ ลักษณะและความสามารถตรงกับงาน ครูได้รับการพัฒนาและมีครูเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มีการวางแผนจัดโครงสร้างการบริหารจัดการและข้อมูลสารสนเทศที่เอื้อประโยชน์กับโรงเรียน มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีคุณภาพ ส่งผลต่อการประเมินคุณภาพภายนอก มีการนิเทศติดตามประเมินผลภายในอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ผู้ปกครอง ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การใช้และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยและการจัดประสบการณ์ โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทและท้องถิ่น มีกำหนดการจัดประสบการณ์ แผนการจัดประสบการณ์ และบันทึกหลังการจัดประสบการณ์ เพื่อนำไปแก้ไขและพัฒนา จัดประสบการณ์ตามหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ที่เน้นกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม โดยบูรณาการผ่านการเล่น เด็กเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงและสภาพจริง เพื่อเตรียมพร้อมประเมินพัฒนาการเด็กที่จบหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยปีการศึกษา 2567 ประกอบด้วยกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเสรี และกิจกรรมเกมการศึกษา ครูผู้สอนมีการประเมินผลพัฒนาการเด็กครบทุกด้าน ตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา มีการใช้และพัฒนาสื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับพัฒนาการและความสนใจของเด็ก ตามบริบทและวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 3 โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านเขวาทุ่งได้ทำการจัดกิจกรรมการทดลองตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย อย่างน้อย 20 กิจกรรมต่อปีการศึกษา โดยเด็กทุกชั้นเรียนได้ทำการทดลองอย่างน้อย 10 กิจกรรม มีการจัดทำโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย อย่างน้อย 1 โครงงานต่อปีการศึกษา การยกระดับผลสัมฤทธิ์ของ O-NET RT NT ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 14 คน สมัครใจเข้ารับการทดสอบ O-NET ปีการศึกษา 2567 จำนวน 14 คน เป็นนักเรียนปกติจำนวน 8 คน และนักเรียนพิเศษจำนวน 6 คน มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 9 คน สมัครใจเข้ารับการทดสอบ O-NET ปีการศึกษา 2567 จำนวน 9 คน เป็นนักเรียนปกติจำนวน 8 คน และนักเรียนพิเศษจำนวน 1 คน มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 8 คน สมัครใจเข้ารับการประเมิน RT ปีการศึกษา 2567 จำนวน 8 คน เป็นนักเรียนปกติจำนวน 5 คน และนักเรียนพิเศษจำนวน 3 คน มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 13 คน สมัครใจเข้ารับการประเมิน NT ปีการศึกษา 2567 จำนวน 13 คน เป็นนักเรียนปกติจำนวน 7 คน และนักเรียนพิเศษจำนวน 5 คน มีข้อตกลงความร่วมมือนโยบายยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนและผลการทดสอบระดับชาติ ระหว่างเขตพื้นที่การศึกษากับสถานศึกษา มีโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนและผลการทดสอบระดับชาติ โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง ได้จัดทำโครงการสอนเสริมเพิ่มผลสัมฤทธิ์ O-NET RT และ NT มีโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน หรือผลการทดสอบระดับชาติ โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง ได้จัดทำโครงการสอนเสริมเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน หรือผลการทดสอบระดับชาติ และโครงการห้องสมุดยืนอ่าน อุทยานการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง มีการประชาสัมพันธ์การสอบอย่างทั่วถึง โดยการจัดทำป้ายนิเทศ ประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง และประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก มีการจัดทำแผนปฏิทินกระบวนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย มีการประกาศยกย่องนักเรียนที่มีพัฒนาการด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น หรือได้ผลการทดสอบระดับชาติเต็มร้อย หรือได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 50 ขึ้นไปในแต่ละวิชา ในปีการศึกษา 2566 โดยการมอบเกียรติบัตรให้หน้าเสาธง มีการนำข้อมูลคะแนนสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานในปีการศึกษาที่ผ่านมา ไปวางแผนพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และวางแผนพัฒนาผลการทดสอบระดับชาติ ในปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ยการสอบระดับชาติ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ย้อนหลัง 3 ปี ตั้งแต่ปี 2564 ถึงปี 2566 มีคะแนนเฉลี่ยด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่องสูงขึ้น คะแนนเฉลี่ยการสอบระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ย้อนหลัง 3 ปี ตั้งแต่ปี 2564 ถึงปี 2566 มีคะแนนเฉลี่ยด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทยรวม 2 ด้าน สูงขึ้น โรงเรียนบ้านเขวาทุ่งมีการใช้แบบทดสอบวินิจฉัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 และแบบทดสอบที่สร้างขึ้นเองไปพัฒนานักเรียนก่อนการทดสอบ มีการจัดเครือข่ายวิชาการกับโรงเรียนในศูนย์เครือข่าย หรือภายนอกเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผลสอบเป็นรายสาระและรายบุคคล และนำผลไปดำเนินการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนที่หลากหลาย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โรงเรียนบ้านเขวาทุ่ง มีการใช้นวัตกรรมที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-NET วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของนายเพชรรุ่ง ลดทอง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ